สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบนะครับ วันนี้ทางช่องวิถีอีสานนะครับ พาเพื่อนมาเบิ่งมาเฮ็ดสารไล่หนูในบ้าน หรือว่าในห้องเครื่องรถยนต์นะครับเนาะ นี่นะครับ ห้องเครื่องรถยนต์นี่ ผมเคยเจอปัญหารถสตาร์ทติดแต่เครื่องสั่นนะครับ หาสาเหตุบ่เจอ จนในที่สุดหาไปเจอนะครับ หนูมันเข้าไปกัดสายหัวฉีดนะครับ เฮ็ดให้เครื่องเดินบ่สะดวกนะครับ พอถอดออกมาแล้ว ไปเจอนะครับ หนูมันจะมากัด ส่วนมากเวลาเฮาจอดไว้ เวลามาเลิกงานเลิกหยังมาเนาะครับ หนูภายในบ้านในหยังมันจะเข้าออกจากบ้านมา มันก็จะมาขึ้นหาที่ซ่อนนะครับ มันจะมาอยู่ในนี่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ช่องวิถีอีสานสิพาเพื่อนไปเฮ็ดสารไล่หนูจากในบ้าน แล้วก็ในหน้ารถในห้องเครื่องรถยนต์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเลยครับ สำหรับเหยื่อที่จะใส่ไล่หนูก็มีอันนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็เหล้าขาว 40 ดีกรีขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาชนะที่จะใส่นะครับ แก้วเป๊กนะครับเพื่อนๆ ภาชนะนี่เฮาเป็นที่ใส่ปีโป้ของเด็กก็ได้นะครับ หรือว่าขวดพลาสติกเฮามาตัดเอานะครับ แล้วก็มียาเส้นนะครับ ยาเส้นยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ อันดับแรกเฮาก็เทยาเส้นลงไปในนี้นะครับ ห่อหนึ่งมันจะใส่ได้อยู่ประมาณสองสามแก้วนะครับ สองสามแก้วประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เพื่อนๆก็เทเหล้าขาวลงไปนะครับ เป๊กหนึ่ง เป๊กหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ น้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณเป๊กหนึ่งคือกันนะครับ ต่อภาชนะหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ มันจะได้เต็มพอดีนะครับเพื่อนๆ นี่ กลิ่นฉุนของยาเส้น ของเหล้าขาว ของน้ำส้มสายชูนะครับ มันจะไปรบกวนโสตประสาทของหนูนะครับ เพราะว่าหนูมันบ่ชอบกลิ่นมวลนี้นะครับ มันก็จะหนีหายไปนะครับ ต่อไปเพื่อนๆก็เอาไปวางไว้นะครับ นี่นะครับ พอเพื่อนๆได้แล้วก็ให้ไปวางไว้ในหน้ารถนะครับ จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ ที่เฮาจอด อย่างนี้ก็วางได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเอาออกนะครับ อย่าลืมเอาออกตอนเฮาจะไปทำงาน หรือว่าเฮาจะใส่รถนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆนำน้ำที่เฮาแช่แล้วนะครับ น้ำเหล้ากับน้ำส้มสายชูกับยาเส้นนะครับ มากรองใส่นี่นะครับ ใส่ขวดนี่ แล้วก็ฉีดพ่นนะครับนี่ เพื่อนๆฉีดพ่นไว้บริเวณหน้าเครื่อง หน้าห้องเครื่องนี่นะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดไปนะครับ ปัญหาหนูในห้องเครื่องจะหายไป 100% เลยนะครับ มันจะบ่มาวุ่นวายกับสายไฟเฮานะครับ ถ้าเกิดว่ามันกัดมันหยังแล้ว มันสิเฮ็ดให้เฮาเดือดร้อนนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ลองเบิ่งนะครับ ต่อไปก็จะพาเพื่อนเอาไปวางไว้ตามบ้านนะครับ นี่นะครับ ตามใต้ตู้ใต้หยังที่มันเป็นที่อับสำหรับหนูมันแล่นเข้าแล่นหยัง เฮาเอาไปตั้งได้นะครับ ตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ นี่นะครับ ตามที่อับที่หยัง ตามใต้ตู้ใต้หยังอะ เพื่อนๆวางได้เลยนะครับ เหล้าขวดหนึ่งกับน้ำส้มสายชูนี่สิเฮ็ดได้แบบหลายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปวางไว้ใต้ที่หนูมันมักแล่นผ่านนะครับ วิธีนี้หนูหายขาดแน่นอนครับ การันตีเลย เพราะว่าหนูมันบ่มักกลิ่นเหม็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ซอยกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีอีสานนะครับ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ